เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม <coughs> สันเองเป็นไงบ้างคิดถึงกันไหมหายไปแยะสัปดาห์หนึ่ง ก็วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องเหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปนะ ก็มันมีเหตุผลอยู่ นิดนึงนะ มันมีเหตุผลอยู่อย่างเดียว เอ้ยไม่ใช่อย่างเดียวเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวได้จะรู้ๆกันเองแล้วนะ ก็อย่างแรกที่ไม่ได้ลงคลิปก็คือ ไม่ได้อัดเกมสักที ไม่ได้อัดตัวเกม A Plague Tale Innocence ที่แลดูคนดูน่าจะชอบกัน แต่มันเป็นเกมที่มันใช้ระยะเวลานานในการอัดคลิป อัดทีนึงนี่ก็ครึ่งชั่วโมงนะอย่างต่ำ ผมก็ไม่อยากตัดเพราะเกมมันค่อนข้างที่จะสนุกนะ ผมชอบเล่นเกมในเรื่องนะตรงๆแต่มันมีเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่สามารถอัดคนเดียวได้ก็คือ เวลาผมเล่นเกมในเรื่องอ่ะ ผมไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ ผมเป็นคนที่ชอบ ผมเป็นคนที่อินกับในเรื่องนะ แต่ว่าผมอ่ะชอบที่จะพูดคุยกับเพื่อนเวลาอัดเกมที่มันแบบมีเนื้อเรื่องอ่ะ เพราะว่าถ้าผมเสพคนเดียวเนี่ยผมรู้สึกแบบ รู้สึกเหงาอ่ะใช่ไหมผมรู้สึกเหงา ผมก็เลยแบบต้องเวลาจะอัดเกมในเรื่องเนี่ยต้องแบบ อ่าเรียกเพื่อนต้องเรียกเพื่อนหรือไอช่องซามูไรบอยเนี่ยแต่แต่ว่าในช่วงเนี้ย ตั้งแต่วันจันทร์ยันวันเนี้ยผมยังไม่สามารถติดต่อแม่งได้อัด ทักแชทไปก็ไม่ตอบสงสัยอาจจะมี something จิกเบลอะไรก็ว่าไปก็เลยไม่ได้อัดคลิปส่วนไอ้วันก่อนๆหน้านู้นน่ะ ผมติดหนังชื่อช่วงนี้ผมดูหนังทุกวันเลยก็เลยเอาเอาเวลาแคสเกมไปดูหนังหมดเลยเว้ยก็เลยแบบไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูไม่รู้ทุกคนยังคิดถึงอยู่ไหมก็ ทุกคนอาจจะคิดว่าเออไอ้ไอ้หาเนี่ยแม่งขี้เกียจไม่ยอมลงคลิปส่วนหนึ่งแหละผมไม่ค่อยตัดต่อช่วงนี้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยตัดต่อส่วน Jump Force ผมก็ไม่ได้เล่นแล้ว ไม่ได้หมายถึงไม่เล่นสิแต่ว่าไม่อัดคลิปแล้วเพราะเนื่องจากว่าผมเล่นแล้วมันแพ้หลายรอบ มาก เพราะว่ามันเจอแต่ผู้เล่นที่แบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยโอ้โหแต่ละคนตุ้มตามตุ้มตามเป็นเลย ก็มาประกาศให้รับรู้และรับทราบกันด้วยนะ ถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่ผมคิดว่าน่าจะทำคนเดียวได้ในช่วงนี้ผมก็น่าจะทำแต่ว่าไม่มีอ่ะไม่มีเลย ไม่มีอะไรจริงๆนะ ก็คงจะมาบอกแค่นี้สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็คลิปนี้ที่มันซ่าๆแบบเนี้ยเพราะผมใช้กล้อง ไม่ใช่กล้องดิใช้ แคมเว็บแคมของโน้ตบุ๊กนะไอ้ตรงที่มันอยู่ข้างบนของโน้ตบุ๊กอะท่านผู้ชมข้างบนเนี่ย ตรงเนี้ย นั่นแหละผมไม่ได้ใช้มือถือที่ใช้มือถือภาพมันจะชัดกว่านี้เยอะเลยแต่ว่าผมอัดในอ่า นี้เพราะว่าผมขี้เกียจส่งคลิปจากในไอ้โทรศัพท์เครื่องเนี้ยเข้ามาในโน้ตบุ๊กแล้วก็ต้องมาทำอย่างงี้ก็ แค่นี้แหละครับ ก็ถ้าเข้าใจผลแล้วก็ขอบคุณครับ ไปครับ